เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเรื่องที่ห่างหายกันไปนานกลับมาและกับ E Rank โอ้โหผู้ถูกทิ้งเพราะ skill ไร้ค่าสร้างตำนานในสองอะไรคนละเรื่องไอชิบหายเอาเป็นว่าใครที่กำลังรอเรื่อง E Rank อยู่ในวันนี้มันมาและและใช่ครับแม่งมาตอนเดียวไอชิบหายแต่จะมากี่ตอนก็ช่างเอาเป็นว่าถ้ามันมาแล้วตัวของผมก็จะทำให้คนดูได้ดูนี่แหละเพราะงั้นใครที่พร้อมจะดูคลิปนี้แล้วก็เตรียมน้ำเตรียมขนมไปพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า Let's go เปิดมาเนี่ยตัวของพระเอกเราก็มาหาตัวของราชินีเลยแล้วบอกว่าคงร่ำลากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตัวของน้องเซราก็บอกไปว่าเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วหนึ่งคืนหนึ่งน้ำอะไรของมึงเนี่ยตัวขององค์หญิงเนี่ยก็บอกกับตัวของพระเอกไปว่าเรื่องรถม้าศึกที่ยึดมาเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของพวกองค์หญิงเองเดี๋ยวพวกเราจะจัดการให้แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านอยากจะเอาไปใช้แล้วก็ก็บอกกับตัวของทหารได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ทหารจัดการให้เลยซึ่งพระเอกเราเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณตัวขององค์หญิงมากๆเลยแต่ตัวขององค์หญิงก็บอกไปว่าโอ้โหถ้าเทียบกันเรื่องที่ท่านทำแล้วบอกเลยว่าเรื่องแค่นี้เนี่ยเทียบไม่ได้กับเศษขี้เล็บที่ท่านทำเลยซึ่งพระเอกเนี่ยก็บอกไปว่าข้าน่ะติดหนี้องค์หญิงในหลายๆเรื่องเลยโดยเฉพาะไอ้กลุ่มนักรบมังกรนั่นแหมชื่อกลุ่มมึงนี่อย่างกับกังฟูแพนด้านะไอ้ชิบหายตัวขององค์หญิงเนี่ยก็บอกไปว่าอ๋อถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็ถ้าหากตัวของฉันได้แต่งงานกับไอ้วิตามินซีนั่นตามแผนตัวของฉันก็จะให้กำเนิดลูกที่มีสายเลือดของบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและตัวของฉันก็จะได้หมากเพิ่มในการยึดอาณาจักรคืนยังไงล่ะคะแหมอีองค์หญิงนี่ก็ร้ายเอาเรื่องนะเนี่ยต้องบอกเลยว่าฝั่งพระเอกนี่คือผวากันเลยทีเดียวโอ้โหไม่คิดว่ามันจะร้ายขนาดนี้นี่ซ่อนกรีดเหมือนกันนะเนี่ยตัวขององค์หญิงเนี่ยก็บอกไปว่าแต่ถ้าแลกกับการที่ตัวของเซราได้สุภาพบุรุษแบบคุณมาอยู่ข้างๆก็นับว่าคุ้มค่าแล้วค่ะกับการตายของไอ้วิตามินซีนั่นแถมตัวขององค์หญิงเนี่ยก็แซวๆตัวของนางเอกแล้วด้วยนะว่าเห็นแบบนี้เนี่ยแต่ตัวของเซราไม่เหมือนกับฉันนะคะตัวของเธอยังซิงอยู่เลยอะบอกเลยว่าบริสุทธิ์จัดๆอะมึงแน่ใจนะว่ามันยังซิงอะตัวของพระเอกเราเนี่ยก็ชมองค์หญิงไปเลยว่าข้าขอนับถือใจท่านจริงๆนะท่านเนี่ยจิตใจแข็งแกร่งจริงๆตัวของท่านน่ะถึงแม้จะสูญเสียบ้านเมืองไปแต่ท่านก็ไม่ยอมแพ้และทำทุกอย่างเพื่อประชาชนอย่างเสมอมาตัวของท่านเนี่ยคือคนที่เหมาะสมจะเป็นองค์หญิงมากที่สุดแล้วตัวขององค์หญิงเนี่ยก็เลยบอกไปว่าที่ฉันทำทั้งหมดก็เพราะรู้สึกว่าตัวของพวกเขามีคุณค่าให้ปกป้องเพราะถ้าไม่มีพวกเขาตัวของฉันก็คงจะหยุดดิ้นรนไปนานแล้วซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ต่างชมกันไปชมกันมาพระเอกเราเนี่ยก็ชมองค์หญิงว่าตัวของท่านเนี่ยเหมาะกับการเป็นองค์หญิงมากเลยนะองค์หญิงเนี่ยก็บอกไปว่าตัวของท่านเบลเซเกียเองก็เป็นบุรุษลึกลับน่าค้นหาเหมือนกันนะคะหน้าแดกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พระเอกเราเนี่ยก็แบบว่าอ๋อเออถ้าใส่หน้ากากไว้แบบนี้ก็คงไม่แปลกหรอกที่จะมองว่าลึกลับอ่ะบางทีกูมองเป็นโรคจิตด้วยชิบหายตัวขององค์หญิงเนี่ยก็เหมือนแซวๆไปอีกว่าแต่เอาจริงๆนะตัวของฉันก็ไม่คิดว่าตัวของเซเลสจะชอบคนที่มีบุคลิกแบบท่านนะคะเอาจริงๆอ่ะเฮียหรือว่าเซรัสโดนยาเสน่ห์วะชิบหายแล้วมันทำของแบบไทยวะเนี่ยซึ่งตัวขององค์หญิงเนี่ยก็อยากจะรู้นะว่าตัวของพระเอกถ้าถอดหน้ากากแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงหรือว่ามีบุคลิกแบบไหน เพราะว่าตัวของเธอเนี่ยคิดว่าตัวของพระเอกอ่ะเหมือนกับมีสองบุคลิกอยู่ในคนคนเดียวกันเลยอ่ะเมื่อคุยอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาบอกลาและตัวของเซราสเนี่ยก็บอกให้ตัวขององค์หญิงเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะคะและหวังว่าตัวของพวกเราวันหนึ่งจะได้พบกันและในตอนนี้ตัวของพระเอกเราก็ได้ใช้เวท teleport นี้ teleport ขึ้นฟ้าไปแล้วโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสะดวกสบายและในตอนนี้ตัวของพวกเขาเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านแม่มดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าถามว่าคนที่มาต้อนรับเป็นใครเป็นน้องริสอยู่แล้วโอ้โหบอกเลยว่ามาในชุด maid แบบนี้พี่ชอบซึ่งน้องริสเราเนี่ยดีใจมากเลยที่ทั้งสามคนเนี่ยปลอดภัยนะคะโอ้โหบอกเลยว่าดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งนึกว่าจะตายห่าในสงครามซะแล้วตัวของสเลฟกับพิกกี้มารุกก็ยังปลอดภัยดีโอ้โหบอกเลยว่าน้องริสนี่เตรียมอาหารหมาไว้ให้แดกแล้วฮะมึงไปสลัมกับหมามึงแดกอาหารหมาเหรอเนี่ยตัวของอาเจเสือดาวเนี่ยก็ชมไปเลยว่าแหมชุดนี้เหมาะกับเจ้าดีนะเนี่ยทางพระเอกคิดในใจรสนิยมเอลิก้าเป็นแบบนี้เหรอวะซึ่งพระเอกเราก็สงสัยเอลิก้าอยู่ไหนเหรอน้องลิสจ๋าซึ่งถามว่าอาเจเอลิก้าเป็นยังไงอาเจเอลิก้านอนซมอยู่แล้วบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านนะแล้วถ้าถามว่าเหตุผลที่ตัวของเจเอลิก้าเรานอนซมเพราะอะไรเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยใช้พลังเวทใส่ให้ผู้ติดตามเยอะเกินไปหน่อยและในตอนที่พวกเธอกำลังมุ่งหน้าไปที่สนามรบเนี่ยตัวของพวกเธอไม่เจอ monster เลยก็เพราะว่าตัวของเอลิก้านั่นเองและที่ปราสาทไม่ผุไม่พังเลยก็เป็นเพราะตัวของเอลิก้าเช่นเดียวกันและถ้าถามว่าทุกอย่างดูราบรื่นดีเนี่ยก็เป็นเพราะตัวของเอลิก้าคอยสนับสนุนโดยการใช้ตัวของผู้ติดตามเนี่ยมองสถานการณ์โดยรวมเอาไว้อยู่ซึ่งเจเอลิก้าเนี่ยก็อธิบายว่าการต้องใช้พลังเสียงควบคุมพวกมันเนี่ยเหนื่อยนิดหน่อยอะนะแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วล่ะตัวของน้องลิศเนี่ยก็บอกไปเลยว่าแต่ตัวของคุณถึงขั้นเป็นลมไปเลยนะคะตัวของเจ๊แกก็ดึงน้องลิศมาโอ้โหบอกเลยว่าหน้าแนบเนื้อโอ้โหผมอยากไปอยู่ตรงนั้นแทนทางเจเอลิก้าเนี่ยก็บอกไปเลยว่าเพราะแบบนั้นไงถึงขอให้ลิศเป็นคนช่วยดูแลน่ะตัวของลิศน่ะเป็นเด็กที่คิดถึงคนอื่นอยู่เสมอเลยนะจะดูแลบ้านก็เก่งทำอาหารก็เก่งโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเด็กที่ดีมากเลยซึ่งถ้าถามว่าทำไมตัวของน้องลิศทำได้ขนาดนี้ก็น้องลิศเคยทำร้านอาหารมาก่อนจะทำไม่เป็นก็ไม่แปลกแต่ตอนนี้กูไม่ได้โฟกัสหน้าน้องลิศเลยกูโฟกัสอย่างอื่นบอกเลยว่าใหญ่มากกูอยากจะลองเออขอสัมผัสขอ touch ได้หรือไม่ตัวของเจเซรัสก็คุกเข่าแล้วบอกว่าขอขอบคุณท่านจริงๆค่ะถ้าเกิดไม่ได้ท่านช่วยตัวขององค์หญิงก็คงไม่ได้ราบรื่นแบบนี้ตัวของฉันสัญญาเลยว่าบุญคุณครั้งนี้จะตอบแทนแน่นอนซึ่งตัวของเจเอลิก้าเนี่ยก็รับคำขอบคุณนั้นไว้แล้วบอกว่าตัวของข้าน่ะมีเรื่องอยากจะคุยเยอะแยะเลยแต่ว่าตอนนี้ตัวของพวกเจ้าไปพักก่อนเถอะเพราะว่าตัวของข้าเองก็ยังไม่หายดีเหมือนกันและในระหว่างที่ทุกคนกำลังแยกย้ายไปพักผ่อนตัวของพระเอกก็ถามกับตัวของเจเอลิก้าว่าถ้าอยากจะล้มวีซิตให้ได้จริงๆแล้วก็เราคงต้องเจออุปสรรคกันอีกเยอะเลยนะเพราะงั้นตัวของฉันอยากจะถามให้แน่ใจว่าเธอน่ะเกลียดวีซิตจริงๆหรือเปล่าตัวของเจเอลิก้าเรานี่คือโอ้โหสายตาโคตรจะเครียดแค้นเจ๊แกก็บอกไปเลยว่าต่อให้ข้าถูกส่งลงนรกข้าก็จะปีนกลับมาแล้วมาเหยียบหน้ามันเอาให้เละจมดินไปเลยเพราะว่าอีช่วยอีดอกสีลุงนั่นมันประกาศว่าตัวข้าเป็นอันตรายจากนั้นก็จารึกชื่อข้าว่าเป็นแม่มดต้องห้ามและมันเองก็บีบให้ตัวของข้าต้องมาซ่อนตัวอยู่ในที่แห่งนี้และตัวของเจ้าคิดว่าข้าจะมีเหตุผลอื่นให้ไม่ชอบขี้หน้ามันหรือยังไง แล้วตัวของเจ้าน่ะต้องการคำตอบแบบไหนจากเอลิก้าผู้ต้อยต่ำคนนี้ล่ะฮะท่านราชาแมลงวันซึ่งพอพระเอกได้ฟังตัวของเขาก็คิดว่าแค่นี้น่ะก็พอแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้ตัวของเราต้องแบ่งข้อมูลกันนิดหน่อยอะนะแต่ก่อนจะแบ่งข้อมูลไปกินข้าวกันก่อนละกันแล้วตัวของพระเอกเราก็อุ้มเจเอลิก้าขึ้นมาเลยโอ้โหบอกเลยว่ามึงจะสร้างฮาเลมจริงๆใช่ไหมช่วยบอกกูทีแต่ถ้าเกิดมึงจะทำฮาเลมเนี่ยมึงเว้นน้องลิศเอาไว้คนนึงนะน้องยังเด็กอยู่มึงอย่าทำเด็กนะชิบหายซึ่งในตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยก็พยายามเตรียมข้าวกันโอ้โหบอกเลยว่าจัดกันเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียวหลังจากที่เจเอลิก้าฟังเจ๊แกเนี่ยก็บอกไปว่าเข้าใจแล้วพวกเจ้าใช้กลุ่มจอมเวทที่ชื่ออาชินโตเพื่อบังหน้าสินะแล้วว่าแต่อาวุธกับหินเวทเคลื่อนย้ายเป็นยังไงบ้างอ่ะตัวของข้าอยากเห็นด้วยตานะแต่ข้าเองก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้เห็นกับตาว่าตัวของมันใช้งานได้หรือเปล่าตัวของน้องเซรัสเนี่ยก็อาสาบอกว่าเดี๋ยวตัวของฉันจะบอกรายละเอียดเรื่องการใช้งานให้ข้าทางฝั่งตัวของน้องริสในตอนนี้ตัวของน้องแกเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆไปแล้วถ้าถามว่าน้องแกเป็นอะไรคือน้องแกเนี่ยรู้สึกดีใจจนน้ำตาไหลนะที่ทุกคนกลับมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มานั่งกินข้าวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งตัวของน้องแกเนี่ยก็บอกไปเลยว่าตัวของหนูน่ะมีความสุขจริงๆนะที่ทุกคนกลับมาได้อย่างปลอดภัยอ่ะตัวของเจเอลิก้าเนี่ยก็มาปลอบแล้วบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวคนอื่นจะกังวลนะและอีกอย่างตอนที่เจ้าอยู่กับข้าสองคนตัวของเจ้าไม่ร้องหรือบ่นเลยสักคำนั่นถือว่าตัวของเจ้าน่ะแข็งแกร่งมากแล้วนะลิศซึ่งตัวของพระเอกเราเนี่ยก็บอกไปว่าถูกต้องแล้วล่ะลิศตัวของเธอน่ะเก่งมากเลยนะซึ่งพระเอกเราเนี่ยก็วานให้ตัวของเจเอลิก้าช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวของขุมอำนาจของแต่ละประเทศให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ตัวของเราเนี่ยยังโฟกัสที่ตัวของวีซิสไม่ได้ถ้าเกิดว่าตัวของมันโดนรู้ว่าจับตามองแล้วก็ความระมัดระวังตัวของมันจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะงั้นตอนนี้ตัวของเราเนี่ยควรจะโฟกัสไปที่กลุ่มของผู้กล้าให้เยอะๆเพราะตัวของพวกนั้นน่ะน่าจะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของแผนการครั้งนี้เลยทางฝั่งเจเอลิก้านี่คือแบบนี่มึงคิดจะใช้งานกูหนักขนาดไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยคนกำลังป่วยๆอยู่แล้วถ้าถามว่าพระเอกเราสนไหมอะ no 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 ตัวของมันเนี่ยก็บอกไปว่าในเมื่อเธอใช้เสียงพูดเยอะไม่ได้งั้นก็ใช้กระดานวิญญาณสื่อสารเอาละกันแล้วถ้าถามว่าไอ้กระดานวิญญาณอันนี้มันใช้ยังไงอ๋อง่ายๆครับคุณเคยเห็นผีถ้วยแก้วไหมนั่นแหละมันก็จะเลื่อนไปตามตัวอักษรที่ตัวของเธออยากจะพูดไอ้ที่พายมึงเล่นอย่างกับอัญเชิญวิญญาณตัวของเจเอลิก้านี่ก็แบบว่าโอเคเข้าใจแล้วแบบนี้ก็ดีเหมือนกันตัวข้ายังแรงมาไม่ครบเพราะงั้นเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะตัวของเจเสือดาวเนี่ยก็บอกไปว่าโทกะอย่างน้อยๆตอนกินข้าวก็พักบ้างเถอะตัวของพระเอกเรานี่แบบว่าอ๋อโทษทีโทษทีตัวของฉันไม่ได้ตั้งใจทางฝั่งน้องลินนี่ก็ขำแบบฮู้ย ไอ้ที่ผายมึงขำหรือมึงเป็นลิงพระเอกเราเนี่ยก็ถามไปเลยว่าตัวของเธอนี่หัวเราะเยาะฉันอย่างนั้นเหรอตัวของน้องฤทธิ์เนี่ยก็บอกไปว่าขอโทษค่ะพอดีตัวของฉันมันรู้สึกว่าเหมือนมีพี่ชายพี่สาวล้อมรอบตัวเอาไว้เลยการมีครอบครัวมันรู้สึกแบบนี้นี่เองสินะคะซึ่งตัวของพระเอกเรานี่ก็แบบว่าอ่ะก็คงจะประมาณนี้แหละมั้งนะตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนในตอนนี้ตัวของเจ๊เสือดาวเราเนี่ยก็มายืนรับลมอยู่โอ้โหบอกเลยว่าอย่างกระนางเอก เอ็ม วี ซึ่งตัวของพระเอกเราเนี่ยก็ได้มาหาตัวของเธอแล้วบอกว่าขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมอ่ะว่าแต่มีธุระอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะไอ้พระเอกพระเอกก็บอกว่าธุระเกี่ยวกับอนาคตน่ะฉันว่าพรุ่งนี้ฉันจะออกเดินทางแล้วแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรให้ต้องอยู่ที่นี่ต่อด้วยซึ่งทางอาเจเสือดาวเองก็เข้าใจและเพราะงั้นเดี๋ยวตัวของข้าจะไปเตรียมตัวแต่ทางพระเอกก็บอกว่าไม่อีวานการเดินทางของพวกเราน่ะแยกทางกันแค่นี้เถอะ โอเคก็จบแบบนี้เลยใช่มึงตัดจบแบบละครไทยอย่างนี้เลยและใช่ครับคลิปแม่งสั้นเฮี้ยเฮี้ยเลยแค่สิบนาทีกว่าๆเองนะเนี่ยแต่จะสั้นจะยาวก็เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันแต่การที่พระเอกบอกแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเหมือนกับเป็นการบอกเลิกตัวของอาเจเสือดาวแบบไกลๆเลยนี่หว่าแหมแยกทางกันเถอะเนี่ยแยกแบบนี้เนี่ยคือแยกออกระหว่างความสัมพันธ์สองเราหรือว่าแยกทางกันจริงๆอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันในอนาคตเพราะตอนนี้มันสุดแค่ตอนห้าสิบแปดยังไงล่ะเพราะงั้นรอตอนห้าสิบเก้าไปไม่รู้ว่ามาตอนไหนแต่ถ้ามันมาแล้วเดี๋ยวทำให้นะจ๊ะเพราะงั้นใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับผมให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เลยเพราะมันจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆและถ้าเกิดใครที่อยากจะดูคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยวผมแนะนำให้กดสมัครสมาชิกของช่องเอาไว้ได้เลยเริ่มต้นเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดไม่กดสมัครสมาชิกกดติดตามเอาไว้ก็ได้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพราะเวลาเราลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนก่อนใครยังไงล่ะโอเคยังไงวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเอาเป็นว่าตัวของผม Gussy ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อน see you แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปละบายปุยเจอกันจ้าแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you come?